สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกับเบียร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจจะไม่เห็นหน้ากันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก ถ่ายแบบใหม่ค่ะ ก็คือถ่ายกล้องหน้านะคะว่าไม่เคยถ่ายกล้องหน้าเลยนะคะมีแต่ถ่ายกล้องหลัง ขอตั้งกล้องสักนิดนึง เดี๋ยว อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่มีไมค์เซลฟี่แต่ก็ประมาณนี้ก็เห็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้องค่ะ ถ่ายกล้องหลังมันแบบมันใช้มือนึงถือกล้องไง อีกมือนึงก็ต้องแบบทำด้วย กล้องอาจจะเอียงสักนิดนึงนะคะฮัลโหล <laughs> ก็อาจจะเอียงสักนิดนึงนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าอ้อเดี๋ยวจะให้นี่ค่ะทำสไลม์สูตรนี้ค่ะ จริงๆจะทำสไลม์สูตรใสนะคะ แต่ว่าคือพอใส่ สบู่ที่มีสีชมพูนะคะ แต่พอคนไปคนมา จริงๆควรจะต้องเป็นสีชมพูนะ แต่มันกลายเป็นสีขาว แล้วพอเราเล่นไปเล่นมากลายเป็นสีดำๆเทาๆแบบเนี้ย คืออะไร ขี้มือเราใช่ไหม ไม่เราล้างมือแล้ว สงสัยจะเป็นพวกฝุ่น นะคะเสียงก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันดีกว่านะ มองเห็นไหม นี่ จะเป็นแบบนี้เสียงจิ้ม เสียงจิ้มก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย อาจจะลำบากสักนิดนึงเพราะเราจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำดีกว่านะคะ มองมัน เหมือนกำลังสับอะไรสักอย่างอ๋อนี่ก็จะเป็นที่เก็บนะคะ เป็นถ้วยมันเป็น ถ้วยใส่ขนมปังกรอบรสเนยสดนะคะ แต่เราเอามาใส่สไลม์ด้วยนะคะ เพราะถ้าเรามีกล่องอะไรเราก็จะเอามาทำใส่สไลม์ เราจะเอามาเป็นที่เก็บสไลม์แล้วก็นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าล้างหรือยังเดี๋ยวเปิดดูก่อนเพราะจำไม่ได้แล้ว อ๋อยังไม่ได้ล้าง นี่ค่ะเป็นถ้วยเป็นกล่องมากะลองนะคะจากอเมซอนค่ะชิ้นละ22 บาทซื้อมาประมาณ4ชิ้นนะคะ แล้วเรามาทำสไลม์กันดีกว่านะคะ มาเลยขั้นแรก อ๋อลืมค่ะโทษทีค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีนี่ค่ะกาวน้ำใสนะคะตาอะไรก็ได้นะคะ จริงๆจะเป็นกาวน้ำขุ่นก็ได้แต่เราอยากให้เวลาแผ่แล้วมันจะได้ใสค่ะ แล้วก็สบู่ สบู่เบบี้ไมล์ค่ะเบบี้ไมล์สีใสก็ได้นะ ถ้าอยากให้เป็นสีใส แต่นี่เรามีสีชมพูก็เลยเอาสีชมพู จริงๆไม่ใช่ของเราหรอกแต่ว่าแบบนึง แต่ว่าคือเรานะคะไปไอ้นี่ไปขอยืมนะนะคะ ไปขอนะ ไม่ใช่ไปขอยืม แล้วก็นี่ค่ะน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นบอแรกผสมน้ำหรือว่ากลีเซอรีนบอแรกก็ได้นะคะ โอเคค่ะที่สำคัญคือต้องมีที่เก็บด้วยนะคะ ถ้าไม่มีที่เก็บ ก็อาจจะ จะพูดว่ายังไงดี ก็อาจจะแข็งได้นะคะ มันเบลตอนนี้รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากกับการถ่ายกล้องหน้าเพราะไม่เคยถ่ายเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ใส่ นี่ค่ะ กาวน้ำใสนะคะ ใส่ไปกี่ช้อนดี1ช้อนก็แล้วกันเมื่อกี้เราใส่ไป1ช้อนเนาะอันแรกว้านี่ไม่ใช่1ช้อนแล้วเนี่ย อันนี้มันล้น1ช้อนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเรามีปัญหา ขอให้มันออกก่อน เราจะไม่ให้ กาวของเรานะคะหกเด็ดขาดเพราะตรงนี้มีหมอแล้วถ้ามันปุ๊บไป เฮช็อตเลยค่ะ ชิปหายอ่ะไม่ใช่อะไรหรอ อาจจะดูเหมือนไม่สุภาพนิดนึงนะคะแต่จริงๆพยายามพูดได้สุภาพที่สุดแล้วนะคะ นี่คือคำว่าชิบหายที่เป็นคำหยาบ ไม่รู้สิ น่าจะเป็นอะแต่ ถ้าเกิดว่าแบบสถานการณ์แบบนี้ขอพูดสักนิดนึงนะคะเพราะมันดู ถ้าจะสวยจริงๆค่ะใส่ อันนี้ไปแล้วนะคะ กาวไปใส่ไป1ช้อนค่ะนี่ใสมากเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใส่ไป1ช้อนนะคะไม่ต้องคนแรงก็ได้ เพราะถ้าคนแรงก็จะมีฟองนั่นเองมาขั้นต่อไปใส่ สบู่ค่ะ ทีนี้ใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ ตอนแรกใส่ไป1ช้อน ใส่ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ขอไปบีบอันนี้ออกก่อนนะคะเพราะมันบีบไม่ออกจริงๆค่ะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันนะ ได้แล้วค่ะไปบีบใส่แล้วน่าจะได้ประมาณ1ช้อนนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้ต้องคนให้แรงๆเลยค่ะ มันจะได้ดูฟูๆนะคะ อาจจะเสียงดังสักนิดนึงนะคะ นี่คือแบบเร่งรีบนิดนึง เพราะตอนนี้6 นาที 2 วิแล้วนะคะ4 วิแล้วด้วยซ้ำ คือพยายามจะทำให้คลิปสั้นที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ เท่าไหร่ดี ใช้ฝานะคะ ใส่น้ำเปล่าไป ครึ่งฝาก็แล้วกัน ใส่น้ำเปล่าไปครึ่งฝานะคะ เช็ดมือก่อน มันจะเป็นสลามไหมคะเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะไม่เป็น งั้นขอใส่กาวอีกนะคะ เพราะจำได้ว่าใส่กาวเพิ่ม สงสัยต้องใส่นิดนึงมั้ง นะ เยอะไปค่ะ เยอะไป เอามาแค่นิดเดียวก็แล้วกัน งั้นขอไปคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำยาสลามเลยค่ะ เราใช้ฝานะ เพราะเรา ไม่มีที่ผสมนะคะ เดี๋ยว ใช้ช้อนดีกว่า ฝาจะได้ไม่เปื้อน เพราะว่าของเราไม่ผสมน้ำนะ ของเราจะไม่ใช้น้ำนะคะ เพราะว่าของเราจะไม่ใช้ถ้วยผสมเพราะ มันจะเข้มข้นนะ ถ้า ไม่ต้องใช้แบบใช้ถ้วยผสมหรืออะไรเนี่ย เพราะเราอยากได้แบบลองแบบเข้มข้นอะ มันจะได้แบบไม่ต้องใช้เยอะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เหมือนงก ไม่ได้แบบ คิดว่าต้องประหยัดอะไรขนาดนั้น แต่คือ ไม่ค่อยชอบใส่เยอะอะ เพราะว่ามันแบบ มันจะแข็งแล้วเราไม่รู้ว่าถ้าใส่ออกมาเท่านี้จะแข็งหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ยังไม่ค่อยแบบเซียนเรื่องสลามนี้สักเท่าไหร่ นะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ งั้นถ้าเกิดว่า สมมุติว่าเราคนใช่ไหมคะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นก้อน ก็ไปเติมกลีเซอรีนบอแรกได้ ไปเติมกลีเซอรีนบอแรกอีกนะคะ งั้นเดี๋ยวขอไปคนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ยังกำลังถ่ายคลิปอยู่เลย นี่ค่ะ ได้แล้ว ดังปอแปะ เอามือจิ้มเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยกมือขึ้น มือข้างนี้อะไรพอติดมือข้างนี้ก็เอาออกได้แล้วเสร็จแล้วแล้วก็ยืดได้แบบ โอ้โหสุดๆอะ หอมด้วยมันหอมแป้งเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ป้าหอมไหม อ่ะดม
อืม
หอมเหมือนแป้งไหม
ใส่อะไร
ใส่เบบี้มา
เอามาจากไหน
ไปขอยาย ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นสีใส แต่ยายไม่มี มีแต่สีชมพู ก็เลยเอามา แต่มันเป็นดูเป็นสีขาวเหมือนสีมุก เหมือนสีมุกไหมป้าพอมันโดนแสง ป้าเหมือนสีมุกไหม สีมุก ฟังเสียงจิ้มกัน อันหนึ่ง ถูช่วยกันถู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  เราลองมาจิ้มกันดีกว่า เสียงจิ้มฟินมาก แถมนุ่ม ยืด แล้วก็หอม ตั้งชื่อว่าอะไรดี สลามอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว สลาม นุ่มนิ่มจิ้มฟิน แล้วก็แผลได้บางด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งชื่อสลามว่าสลามนุ่มนิ่ม จิ้มฟิน สลามนุ่มนิ่มจิ้มฟิน แล้วก็แผลได้บางด้วย โอเคค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย